หมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ล่าสุดเลย หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรปีที่สี่ คอนเสิร์ตหมอลำ คนรุ่นใหม่อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่า วงเสียงวิหคเนี่ยเขาจะตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่มากๆในเรื่องของความทันสมัยนะครับ แล้วก็การยกระดับเวทีมาตรฐานสู่สากลนะครับ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำการแสดงที่บ้านแหล่งควาย ตำบลนาอาน อำเภอเมือง จังหวัดเลยนะครับ ไม่ต้องเลยไปไหนครับ อยู่ในเลยเนี่ยแหละ จังหวัดเลยนะ ก็จะไปมอบความสุขให้เช่นเคยนะครับ เราจะได้เห็นพ่อจ๋าน้องอ๊ะอายนะครับ คอนเสิร์ตหมอลำจัดใหญ่เต็มวงเลยนะครับ ตำบลนาอาน อำเภอเมือง จังหวัดเลย น่าจะวันนี้นะครับ ก็เฮงๆปังๆกันไปเลยนะครับ รวยๆมีงานเจ้าภาพตลอดปี เสียงวิหกนกพงศกรยังไงก็ขอให้ศิลปินทุกท่านเนี่ยเดินทางปลอดภัยกันทุกคน รวมถึงมิตรรักแฟนเพลงด้วย ได้ข่าวว่าเมื่อคืนเนี่ยคนเยอะมากๆเลย แล้วก็จัดเต็มกันไปทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่างาน เสียงวิหคไปที่ไหนก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเนาะ การันตีในเรื่องของความคุณภาพนะครับ รักเสียงวิหคมีหลายคนเนี่ยรักเสียงวิหครักในความเป็น professional ในการแสดงขององค์กรนี้นะครับ และองค์กรนี้เป็นองค์กรที่เรียกได้ว่าไปที่ไหนก็สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับพ่อพ่อแม่แม่ ทุกๆท่านที่อยู่ในงานต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวว่าชอบและรักวงนี้นะครับ ยังไงใครที่อยู่จังหวัดเลยเนี่ยก็สามารถที่จะรับชมได้เลยนะผ่านไลฟ์แล้วก็ไปติดขอบหน้าเวทีได้เลยนะครับ หมอลำเสียงวิหค โด่งดังขนาดไหนก็ลองไปรับชมเองท่านจะเปิดใจแล้วก็จะได้รับรู้เองถึงความน่ารักของพ่อจ๋าลูกจ๋าแล้วก็จะได้เข้าไปสัมผัสอิ่มเอมหัวใจ ระหว่างการ ร้องเพลงนะครับการแสดงการเต้น ที่ถือว่าทันสมัยและ เป็นความม่วนที่เรียกได้ว่าจะติดตาคนที่รับชม ไปตลอดนะครับและที่สำคัญนะครับใครที่ไปดูเสียงวิหคแล้วต้องกลับมาดูอีกแน่นอนนะงานนี้ไม่ได้เชียร์ไม่ได้อวยนะครับแต่ว่า ถ้าไม่ไปสัมผัสจริงเราจะไม่กล้าพูดถึงขนาดนี้นะครับหมอลำเสียงวิหคจงเจริญครับแสงสีเสียงอลังการออนทัวร์จัดเต็มเลยย้ำนะครับตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลยเจอกันครับสวัสดีครับ